ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ปีนี้ เป็นปีที่เรา นะ ได้เห็นได้ยินข่าวข่าว นะเป็นทั้ง เรื่องดีเรื่องร้าย แต่สิ่งที่พวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ควรจะต้อง ภาคเพียร นะทำให้ มีกำลังใจ ที่จะยอมรับ ในพระธรรมคำสอนกัน พระธรรมคำสอน ถ้าเรา มีแต่ภาค ความรู้ ทางด้านความทรงจำหรือสัญญานั้น เราก็ไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจ และสามารถเข้าถึงสัจธรรม ของความจริงในพระธรรมคำสอนนั้นได้ เราก็ใช้ชีวิต และเราคิดกันว่าสิ่งที่เรามีความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่อง พระธรรมคำสอนประกอบไปด้วย บาปบุญคุณโทษนั้น ว่าเรา เข้าใจ แต่ถ้าที่เรา ได้ยินแล้วก็สามารถ นำมาตักเตือนตัวเราเองนั้น ก็เป็นเรื่อง ความเพียรที่เราจะต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนากายวาจาใจของเรา ให้ อยู่ในกรอบ ของคุณงามความดีตามพระธรรมคำสอน ถ้าหากว่าเรา ฝึกอบรมตัวเอง นะด้วยคิดด้วยพูดด้วยทำนั้น ตามพระธรรมคำสอน เรา ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเราจะทำอย่างไร เราจะต้องน้อมระลึกเสมอว่าการที่เรา ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ควรจะทำอย่างไร ให้มีความพอดีแล้วก็มีความสุข และเข้าถึงกระแสพระธรรมคำสอนกันอย่างไร การสั่งสมไปด้วยบุญกุศลนั้น จะต้องมี การอบรมตัวเอง ไปด้วย แต่เราไม่ได้อบรมตัวเราเองนั้น ได้เราจะได้ กุศลหรืออกุศลติดตัวเราไป ถ้าเราได้กุศล ก็ยังดี นะทำบุญทำทานดูแลพ่อแม่ นะระลึกถึงความกตัญญูต่างๆนานา นั่นก็หมายถึงเราก็ได้แต่ สร้างความดี แต่เราทั้งหลายที่ทำความดี ก็เกิดความลังเลสงสัย กันได้เหมือนกัน เพราะความดี ที่เราครอบครองยึดมั่น บางทีเราก็จะมีเหตุผลนะจำแนกคำถามคำตอบ ให้ตัวเราเองมีการปรุงแต่งผู้อื่น ซึ่งทำหน้าที่ต่างๆ มนุษย์เราถ้าหากว่าฝึกฝนอบรมตนเองให้เกิดความละอายต่อบาป เราจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ ตกต่ำเศร้าหมอง ขาดตกบกพร่อง จากหน้าที่ที่เรามีชีวิตประจำวัน เพราะเหตุจากการที่เรามุ่งมั่นในคำสอนเราจะมีความภาคเพียร นะความ พยายามในการใช้ชีวิตให้เกิดความพอดีกัน การที่เราจะใช้ชีวิตให้เกิดความพอดีนั้น ก็เป็นเรื่องต้องน้อมระลึก นะการใช้ชีวิตของเรา การบริโภคการอยู่อาศัย นะการใช้เครื่องนุ่งห่ม หรือการ สร้างงานสร้างอาชีพ ที่จะให้หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เกิดความพอดีกัน ของฝันปีนี้นะเราใช้โอกาสที่ เศร้าหมองนั้นนำมาแก้ไขตัวเรากัน โอกาสที่เราได้เห็นความเศร้าหมองของสังคมนั้น ก็มีอยู่มากมาย หลายหน้าที่ นะจะเป็นด้านภิกษุก็มีสิ่งที่เราได้เห็นกัน ภิกษุณี นะก็มี ที่เราต้องน้อมระลึก ใช้หน้าที่ของตน นะก็ไม่จาบจ้วงล่วงเกินผู้อื่น แต่ผู้อื่นก็ต้องยอมรับระมัดระวังอย่างยิ่ง ในการที่จะไปจาบจ้วงล่วงเกินภิกษุภิกษุณี หรืออุบาสกอุบาสิกา สิ่งที่เรา นะเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย เราก็เชื่อมั่นในความจริงของสังคม อีกด้วยเหมือนกัน สังคมที่มีความเจริญ นะมีการยึดมั่นในวัตถุปัจจัยภายนอก จน คลาดเคลื่อน ไม่เข้าใจเรื่องคุณงามความดีกัน อะไรก็ตามถ้าหากว่าเราน้อมถึงเรื่องความสุจริต นะ ไว้สม่ำเสมออยู่บ่อยๆเท่ากับเรามีการฝึกสติไปด้วยนั่นเอง การที่เราจะเคลื่อนไหวกายวาจาใจ เรารู้ทันสภาวะที่เราได้ดำเนินได้กระทำนั้น ก็เป็นไปด้วยสัมมาชีพ ใจเขาใจเรา นะถึงที่เราเห็น การเกิดขึ้นต่างๆของสังคมนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นชะตากรรม นะเป็นไปตามกรรม <coughs> ในกระแสโลก แต่ก็ไม่ได้แห้งแล้งไปนะก็ยังมีผู้ที่ฝึกฝนอบรม ตัวเองตามพระธรรมคำสอน มีการสร้างทานมีการรักษาศีลกัน มีการเจริญสัมมาสมาธิกัน แล้วก็มีการเจริญสติปัฏฐาน แล้วก็มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต ทำหน้าที่การเป็นผู้รับการเป็นผู้ให้ พวกเราทั้งหลายนะที่ได้มีโอกาสเกิดมาทั้งที เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรา นะสง่างามงดงาม แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างของเรา ถ้าหากว่าเรา นะได้น้อมธรรมชาติสัจธรรมต่างๆของผู้หลักผู้ใหญ่พี่ป้าน้าอาลูกหลานบริวารของเรา ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้น้อมระลึก สิ่งที่ความจริงก็คือความเที่ยง ในความไม่เที่ยงต่างๆของชีวิต ของบุคคลทั้งหลายที่ใช้ชีวิตกัน ถ้าเราหลงไปในกระแสโลก ทางเดียวนะไม่ได้น้อมถึงสัจธรรมตามพระธรรมคำสอน ก็จะเป็นเรื่องของโลกมายานะซ่อนเร้นแอบแฝง ไปด้วยวิธีการอย่างไรจะทำให้เป็นผู้ชนะกัน แต่ถ้าเราฝึกอบรมตนเองตามพระธรรมคำสอน เราไม่ประสงค์จะเป็นผู้ชนะกัน แต่เราประสงค์ที่จะเป็นผู้ที่เสียสละกัน นะถ้าหากว่าเราคิดถึงเรื่องการเป็นผู้ชนะ แล้วก็ใช้โอกาสการเป็นผู้ชนะนั้น นะใช้ชีวิตสู่การเบียดเบียน สู่การประทุษร้ายกัน เท่ากับเราเหินห่างพระธรรมคำสอน นะห่างไกล นะบางทีเราสร้างบุญสร้างกุศลภายนอกมากมาย แต่เราไม่เข้าใจถึงเรื่องกุศลภายใน ที่จะนำพาให้เรานั้น มีที่ยึดที่เหนี่ยวที่เกาะเอาไว้ และจะไม่เสียชาติเกิดที่เราได้เกิดมาในพระรัตนตรัย มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระธรรมคำสอน มีโอกาสตักเตือนตนเองด้วยการมีสติ แล้วก็มีโอกาสอย่างยิ่งถ้าเราสามารถใช้ชีวิต อยู่ในกรอบของสัมมาทิฏฐิกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเหตุอย่างยิ่งนะทำให้ พวกเราทั้งหลาย นะเจริญก้าวหน้า และมีความสุขในชีวิตต่างๆนะเพราะฉะนั้นชีวิตเราทั้งหลาย ในอดีตที่ผ่านมาก็เชื่อมั่นเหลือเกิน ว่าพวกเราทั้งหลายใช้ชีวิตในอดีตนั้น ก็มีอุปสรรคมากมาย แต่ที่เราได้เห็นความอยู่รอดปลอดภัย ก็ต้องอ้างเหตุของการคิดการพูดการกระทำที่เป็นกุศล นะถ้าหากว่าเราสั่งสมการกุศลด้วยคิดด้วยพูดด้วยกระทำนั้น นะก็ยังใช้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัย เพราะว่าเราทั้งหลายที่มีโอกาส ศึกษาพระธรรมคำสอน ก็จะใช้โอกาสเหล่านั้น มาน้อมระลึกการใช้ชีวิตของเรา เพื่อจะให้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ถ้าเรามีโอกาสใน วาระต่างๆเราจะไม่ได้ปล่อยปละละเลยโอกาสในการทำกรรมที่ดี ต่อกัน เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอนถ้าเราไม่ได้ฝึกสอนตัวเองอบรมตัวเอง เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ นะเพียงแต่มีเส้นทางของการสร้างบุญสร้างกุศล ในเบื้องต้นในท่ามกลางในบั้นปลาย แต่หากว่าเราไม่ได้ฝึกสอนตัวเอง จะรู้จักเนื้อพระธรรมคำสอน แต่เท่ากับเรา จับต้องเฉยๆ ไม่ได้ลิ้มรสในพระธรรมคำสอน ก็ถือว่าในพรรษานี้ก็มีโอกาสได้พูดจากันกว้างขวาง ในเรื่องสร้างความเพียร ในการประพฤติปฏิบัติธรรมกัน การปฏิบัติธรรมนะก็เป็นเรื่องการทำให้จิตใจของเราเบิกบาน แล้วก็มีสติปัญญา ในรู้จักทุกข์รู้จักความไม่เที่ยงรู้จักสิ่งที่แปรปรวน เป็นไปโดยธรรมชาติของชีวิต และในที่สุดนั้น ก็ล้มหายตายจากกันไป รุ่นต่อรุ่น เพราะสิ่งเหล่านี้เองที่จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องสร้างตนเอง ให้รู้จักในพระธรรมคำสอน ธรรมะในข้อธรรมอริยสัจสี่ ข้อธรรม อริยสัจสี่นี้เป็นข้อธรรมที่ พวกเราพุทธบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสก อุบาสิกานั้นจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องน้อม กันอยู่เป็นประจำ ถ้าเราน้อมข้อธรรม นะอริยสัจสี่นั้น เราก็จะน้อมกรรมฐานไว้ในใจของเรา นะเลือกหากรรมฐานกองหนึ่งกองใด เพื่อให้เหมาะสมกับเราในการประกอบสัมมาชีพการงาน การครองเรือนกับเรา ชีวิตสังคมต่างๆก็เป็นบทเรียน ที่เราจะต้องนำไปสู่การคิดการพูดการกระทำของเรา เพื่อจะมีการตอบแทนกันอย่างไร เรื่องการตอบแทนนั้นเป็นเรื่องการสร้างจิตสำนึกภายใน โดยที่เราไม่ต้องพูดจากันก็ได้ แต่เราจะใช้สิ่งที่เป็นร่างกายสิ่งที่มีความคิด สิ่งที่แสดงออกต่างๆ เป็นเรื่อง เอ่อการกระทำของเราอย่างแท้จริงนั่นเอง พวกเราทั้งหลายจะมีชีวิต เดินทางไปสู่จิตใจที่มั่นคง จิตใจที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อย่างไม่มีติดข้องหมองใจ ก็จะต้องน้อม เรื่องสิ่งที่เราทำหน้าที่เป็นประโยชน์ และพอดีอยู่แค่ไหนอย่างไร เพราะนั้น จึงอยากจะมาพูดจากันในเรื่องของฝาก ในชีวิตพวกเรา พุทธบริษัทสี่ซึ่งจะต้องมีการพัฒนา ประพฤติปฏิบัติเจริญสติปัฏฐาน นะเจริญไปด้วยภาวนา นะจะทำให้เรา อยู่ในกระแสตามพระธรรมคำสอนนั้นด้วยความเข้าใจ ด้วยความเพียร นะรู้จักการใช้ชีวิตประจำวัน รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะมีน้ำใจ ไม่ได้หมายถึงเราตลดนะ ว่างเว้น จากหนทางของการใช้ชีวิตถ้าเราเรียนรู้พระธรรมคำสอน แล้วก็นำมาสอนตัวเองให้รู้จักการเป็นผู้ให้ รู้จักการเป็นผู้แพ้ รู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน นะมีจิตใจที่มีกรอบมีขอบเขต ของการบริหารจัดการชีวิตของตน เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะถ้าหากว่าเราทั้งหลาย ศึกษาพระธรรมคำสอน ก็จะต้องฝึกระลึกให้เกิดความละอายต่อบาป กันอยู่บ่อยๆนะผิดแล้วก็ไม่ประสงค์จะผิดอีก ก็จะต้องตักเตือนตัวเราเองกันได้ พวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้นะชีวิต นะก็เชื่อเหลือเกิน ถ้าเราสร้างความเพียร นะไม่ได้ละความเพียร สร้างความเพียรเรียนรู้ข้อธรรมหัวใจหลักๆเราจะทำกิจกรรมการกุศลด้วยจิตใจที่มีอิสระ ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องไปสู่การแข่งขันกับผู้หนึ่งผู้ใด แต่เราจะมีกรอบของชีวิตเราในการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตน เกิดขึ้นกับสังคมกันให้เกิดความพอดีกัน ให้มีความรักความเมตตาแบ่งปันเกื้อกูล อนุเคราะห์กันนะทำให้ชีวิตทั้งหลาย ก็มีประโยชน์ในชีวิตท่ามกลางบั้นปลายก็จะสามารถ เป็นที่พึ่งของตนเป็นที่พึ่งต่อกัลยาณมิตร ของเรากันได้ สิ่งที่อยากจะพูดจาเหลือเกินนะอยากจะบอกลูกบอกหลาน บอกกัลยาณมิตรของเรา สิ่งที่เราข้างค้างสงสัยในใจ แต่หากว่าไม่จาบจ้วงล่วงเกินผู้อื่นแล้ว เราก็ปารภ นะเป็นในในกันหรือปรึกษากันแลกเปลี่ยนกัน เพื่อจะเติมด้วยการระลึกระมัดระวัง <coughs> การประทุษร้ายกันด้วย <coughs> สิ่งที่เราได้เห็น <coughs> ในโลกยุคใหม่ นะเวลาเพลี่ยงพล้ำ ก็จะใส่ร้ายเพิ่มเติมหรือเติมสิ่งที่เสียหายมากขึ้น ทำให้เกิดความเศร้าหมองมากขึ้นไม่เป็นผลดี แต่ประการใด ควรจะต้อง เอ่อ เรียนรู้ เขาเรียกว่าใช้เหตุใช้ผลในการ ที่จะให้กำลังใจของความบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใด แต่ก็ไม่ได้หมายถึงความ เขาเรียก ต้านหรือไม่ได้คล้อยตามกระแสแห่งกฎหมายหรือศีลธรรม เราจะต้องมีกรอบของกฎหมายศีลธรรมคู่กันไปด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตพวกเราลูกหลาน นะถ้าหากเราใช้ชีวิตของเรา ด้วยความประมาท ก็อาจจะทำให้เรานั้นนะเสียโอกาสอันดีในการใช้ชีวิต นะโดยที่ไม่ระลึกระวังไม่เกิดความละอายต่อบาป ก็เป็นผลทำให้ นะชีวิตเราอับเฉาเศร้าหมอง มีแต่ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ อยากเป็นผู้ที่ครอบครอง จึงขาดเหตุขาดผลในการที่มา เรียนรู้ตนเอง แก้ไขตัวเราเอง นะบางทีจะได้ยิน นะได้ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนกันอยากจะบอกอยากจะพูด ว่าสิ่งที่พูดที่ทำนั้น ไม่ได้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประการใด นะแต่เราก็ ต้องว่างเว้นหรืองดเว้น เพราะเหตุจะต้องพูดไปก็เป็นเรื่องการ ไม่ได้อย่างใจก็ทำให้เกิดโทษเกิดภัยซึ่งกันและกัน แต่ก็จะนำมาสอนตัวเราเองอยู่สม่ำเสมอว่าชีวิตของเราไม่เที่ยง วันหนึ่งเราก็ต้องพลัดพรากจากร่างกายของเราไป อย่างแน่นอน แต่ไม่ทราบวันไหนกันแน่ จึงเป็นเหตุสำคัญที่จะต้องนำมาตักเตือนตัวเรา ว่าเราใช้ชีวิตของเรานั้นจะต้องประกอบไปด้วยการฝึกสติ ให้รู้จักตัวเองในการใช้ชีวิตประจำวัน จะมีจิตใจที่มีเมตตาหรือไม่มีจิตใจที่มีการวางใจหรือไม่มีศีลธรรมมากขึ้นหรือไม่ นะเหล่านี้ เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเองกัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ